หน้าเบี้ยวไม่เท่ากับเป็นอัมพาตนะคะ หลายคนเข้าใจผิดแล้วตัดสินผิดหมด เบลพาซี่กับอัมพาตดูคล้ายกันแต่สาเหตุและความรุนแรงต่างกันอย่างชัดเจนค่ะ เบลพาซี่มันเกิดจากเส้นประสาทใบหน้าเนี่ยอักเสบ มักมาจากพวกภูมิคุ้มกันตกพักผ่อนน้อยเครียดจัดหรือว่าติดเชื้อไวรัสบางชนิด อาการก็คือหน้ายิ้มไม่ได้ครึ่งซีก ตาก็หลับไม่สนิท ไม่มีอาการแขนขาชาคือพูดได้ปกตินะ แต่ว่าถ้ารักษาไวก็ฟื้นตัวได้ 100%กับอีกอย่างหนึ่งก็คืออัมพาตครึ่งซีกหรือว่า stroke อันนี้เนี่ยมันเกิดมาจากสมองขาดเลือดหรือว่ามีเส้นเลือดในสมองแตก คือมันจะมีพื้นฐานของโรคเนี่ยอย่างเช่นพวกเบาหวาน ความดันไขมันหัวใจเต้นผิดจังหวะ อาการก็คือว่าหน้ายิ้มไม่ได้เลย แขนขาอ่อนแรงพูดไม่ชัดเดินไม่ได้ต้องรักษาฉุกเฉินทันที แล้วก็ใช้เวลาฟื้นตัวเนี่ยเป็นเดือนหรือเป็นปีเลย ถ้าเคยเห็นใครเนี่ยหน้าเบี้ยวอย่าเพิ่งด่วนสรุปนะอย่าเพิ่งไปว่าเขาก็คือแค่สังเกตอาการให้ชัด จะได้รักษาได้อย่างทันเวลานะคะ แล้วก็อย่าลืมที่จะแชร์ข้อมูลดีๆไปให้กับคนที่คุณรักนะคะ แชร์ไปเลยค่ะ